ในเบื้องต้นเนี่ยอุบายการฝึกในเบื้องต้นเลย นี่เป็นอุบายของ อรรถกถาจารย์ ที่ท่านแจกแจงไว้ให้เห็นหลายๆแง่มุมในการฝึก นะอันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นที่1นะขั้นที่1ขั้นที่2แต่ให้เห็นแง่มุมในการฝึก นะอันนี้ก็จะเข้ามาในแง่มุมการฝึกแล้ว อย่างวิธีที่1เนี่ยนับลมหายใจบางคนหายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1เข้านับ2ออกนับ2เข้านับ3ออกนับ3เข้านับ4ออกนับ4เข้านับ5ออกนับ5และทีนี้ก็จะย้อนไป เข้านับ1ออกนับ1แล้วก็จะทวนกันไปถึง5แล้วก็จะเริ่ม6เข้านับ6ออกนับ6ทีนี้ก็จะเริ่ม ค่อยๆ กลับมาที่1ใหม่ละนะ1เข้า1ออก1เข้า2ออก2 3ออก3 4ออก4 5ออก5 6ออก6 7ออก7ก็จะไล่ไปถึง10นั่นเองนะอันนี้วิธีนับลมหายใจ